ไปดูลีลามือกลองฟันน้ำนมกันนะคะ กลองยาวคณะนี้มีอายุตั้งแต่ สี่ ขวบไปจนถึง หกสิบห้า ปีนะคะ
หนึ่งเดือนแล้วไปออกกี่งานแล้วลูก งานแรกครับบอกว่างานแรก
งานแรกครับ
เป็นไงบ้างลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
แล้วได้ตังค์ลูกฝึกมาหลายวันแล้วยังลูก
แสดงปรบมือนะคะให้กับพี่ๆบนเวทีด้วยนะคะสำหรับชุดการ
ฝึกแล้วครับ
หนึ่งเดือนแล้วแล้วได้ตังค์วันนี้กี่บาทครับ
แสดงบาสโลปนะคะ
ได้ตังค์วันนี้กี่บาทห้าร้อย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ห้าร้อย
นะคะ
แล้วน้องเจ็บข้อศอกไหมเจ็บข้อศอกไหมครับ
ออกกำลังกายได้เหมือนตั้งแต่กลองยาวเลยนะ
ไม่ครับ
เจ็บไหม
คะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้แข้งนะคะ
แล้วเห็นน้องนั่งถูข้อศอกอยู่
หรือว่าเต้นระวังน้ำหนักคะคุณแม่ค่ะ
ไม่ครับ
ชอบไหมครับใครฝึกให้น้องอ่ะ
อ่านะคะโอ้ โอ
เจ้าครับ
้
ใครฝึกให้น้องอ่ะลูก
นะคะโอ้โหคุณแม่แต่ละคนน่ารัก
ตาดันครับ
แล้วจะเล่นกองยาวไหมใครเป็นคนฝึกให้น้องเลเตอร์
มาก เลย นะคะเรามาพบกับวงดนตรีเปิด
ปูค่ะ
ฝึกนานไหมคะ
วงสักครู่เดียวค่ะ
ประมาณเดือนกว่า
แล้วเขาเล่นงานนี้เป็นงานที่เท่าไหร่
งานแรก
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ให้น้องๆได้ขึ้นไปเตรียม
ยัง
นะคะอุปกรณ์เครื่องดนตรีต่างๆนะคะแล้วก็
ให้ซองยังไม่ได้เปิดเลย
เห็นแววน้องเขายังไงบ้างคะ
น้องๆนักร้องแดนเซอร์นะคะได้มา
เขาก็ชอบ
แสดงโชว์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกันตังของเราได้รับชมกันนะ
เขาฝึกเล่นมานานแล้วยังคะ
ไม่เพิ่งมาฝึกพร้อมพี่ๆเขา
คะสนุกสนาน บันเทิงเต็มเปี่ยมแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะวันนี้นะคะทางศาลเจ้าของเรานะ
แล้วแล้วมองว่าเขาชอบมากไหมคะ
ชอบค่ะ
คะยังมีจำหน่ายนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เขามีใครเป็นไอดอลอะคะที่เขามาเล่นมาตี
ไม่ว่าจะเป็นขนมนะคะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้า
ไม่เขาก็ชอบเหมือนว่าดูในโทรศัพท์อะไรแบบนี้
เจ้าของเราก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะมีครบกันเลยเป็นน้ำก็มีนะคะเป็นยำก็มี
แล้วพ่อเขาปู่เขาอะไรตีกลองอยู่ด้วยไหมคะ
เป็นพิซซ่าเป็นขนมต่างๆนะคะอร่อยอร่อยนะคะก็ไปอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าของเรา
ค่ะ ตี ค่ะ
น้องเลเตอร์มีพี่น้องกี่คนนะคะ
ได้เลยนะคะรวมถึงนะคะ
สองคน
ทางศาลเจ้าของเรายังมี
และอีกคนนึงเขาชอบไหมคะ
เป็นตีกลองเหมือนกันเนี่ยคุณพี่
จำหน่ายนะคะเป็นวัตถุมงคลนะคะสามารถเช่าไปได้เลยเป็นสิ่งมงคลนะคะให้กับ
ค่ะ
ชอบยังไงบ้างที่ลูกเขาใช้เวลาว่างมาตีกลองนะคะ
ครอบครัว และก็แน่นอนที่สุดค่ะว่า นะคะ
หลังเลิกเรียนครูครูสอน
ค่าใช้จ่ายนะคะหากเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปร่วมรุมนะคะศาลเจ้าของเรา
ก็ถือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
เนี่ยให้เป็นที่
น้องก็ชอบเล่นเกมไหมคะ
ไม่
รู้จักมาก
ส่วนมากก็จะชอบดูวัวชนอะไรแบบนั้น
นะคะตรงนี้นะคะ
ดูวัวชนด้วย
นะคะทุกท่านมาร่วมงานใน
ชอบกีฬาอะไรบ้าง